เอาล่ะถ้าเสียงดังขนาดนี้ส่งเวทีนี้ให้กับคุณโดคยองซู
너를 볼 수 있다는 그곳, 그 먼 곳으로 나.
เสียงดังๆให้กับคุณโดคยองซู ส่งเสียงมาส่งเสียงมา สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันดับแรกเลยแฟนๆมาเยอะมากให้คุณคยองซูทักทายแฟนๆทุกคนอย่างเป็นทางการเลยครับ
สวัสดีครับ ผม경수ครับ 네。
สุดๆไปเลยฮะวันนี้แฟนๆเชิญครับ เชิญฮะ วันนี้แฟนๆมาเยอะมากบางคนมาตั้งแต่เช้าเลยฮะคุณคยองซูใครมาตั้งแต่เช้ายกมือขึ้น ว้าวว้าวใครเพิ่งมา ครับแฟนๆมาเยอะมากต้องถามคุณคยองซูแบบนี้ว่านี่คือครั้งแรกที่ได้มาคริสต์มาสที่ประเทศไทยของเรารู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมเทศกาลแบบนี้พร้อมกับมาที่นี่ฮะสยาม ที่สยามพารากอนแห่งนี้ครับ
일단 제가 이 연말에 태국에 와 있다는 것만으로도 너무 지금 행복하고요.
คือตอนนี้คือรู้สึกมีความสุขมากเลยครับที่ในสิ้นปีเนี่ยคือได้มาอยู่ในเมืองไทยที่นี่ครับ
또 오늘 시암파라곤 덕분에 제가 오게 됐는데 즐거운 연말 보내고 계신가요, 여러분?
เพราะสยามพารากอนผมได้มาอยู่ที่นี่ครับคือทุกคนเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
너무 좋습니다. 오늘 함께 행복한 시간 됐으면 좋겠습니다.
ดีมากเลยครับวันนี้ก็ใช้เวลาความสุขด้วยกันนะครับ
วันนี้รับรองความสนุกสนานอย่างแน่นอนฮะคุณคยองซูฮะถามงี้ดีกว่าในช่วงเทศกาลแบบนี้คริสต์มาสแบบนี้ถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องอยู่ที่เมืองไทยมี free time 1วันเต็มๆอยากทำอะไรเป็นพิเศษฮะ
저는 일단 제일 솔직히 하고 싶은 건
คือสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆเลยครับ
시암파라곤 일단 한 바퀴 다 돌고 싶고요.
เดินวนรอบสยามพารากอนนี้ก่อนครับ
그런 후에 이 제 정말 곳곳에 있는 태국의 아무도 모르는 그 완전 로컬 맛집 같은 거를 다녀보고 싶습니다.
อยาก แล้วก็อยากจะไปร้านอาหารที่แบบว่าทุกคนไม่น่าจะรู้จักที่มันแบบร้านอาหารดังๆที่มันซ่อนอยู่ครับอยากไปทุกๆที่เลยครับ
นะฮะถ้ามีเวลานะก็อยากจะให้เขาได้เที่ยวทั่วไทยแต่ที่สำคัญคือต้องมาเดินวนที่สยามพารากอนแห่งนี้ใช่ไหมฮะ
맞습니다.
ใช่ครับ
นี่
각
คุณพูดแบบนี้แล้วนะคุณรู้ไว้เลยนะฮะคุณจะได้มาที่นี่ทุกปีฮะ
좋아요.
ดีครับ
ดีไหมฮะ แฟนๆว่าดีไหม ตบมือดังๆให้สยามพารากอนด้วยฮะทุกคน เอาใจสุดๆให้มาเดินช้อปปิ้งที่นี่ที่นี่คือแหล่งรวมการช้อปปิ้งของทั้งคนไทยและชาวต่างชาติฮะคุณคยองซูนะครับเอาล่ะถ้าสมมติว่านึกถึงช่วงเวลาแห่งความสุขแบบนี้ปลายปีแบบนี้ปกติคุณทานอาหารอะไรเป็นพิเศษในช่วงปลายปีแบบนี้ฮะมีอาหารอะไรที่ชอบเป็นพิเศษครับ
저는 모든 음식을 좋아하기 때문에 특별히 먹는 음식은 없는데요. 근데 지금 제가 태국에 오자마자까지 통역 부탁드리겠습니다.
อ่ะก็คือไม่ได้มีอาหารอะไรเป็นพิเศษครับที่ต้องกินสิ้นปีนี้แต่ผมอะคือมาถึงเมืองไทยปุ๊บ
ผัดกะเพรา랑 그리고 뭐 진짜 태국 음식을 너무 좋아해요.
คือผมชอบอาหารไทยมากๆเลยก็คือผัดกะเพรานี่แหละครับ
ฮะ
네, 그래서 진짜 연말에 태국에 와가지고 태국 음식을 먹는다는 것만으로 진짜 너무 지금 너무 기쁩니다.
คือในสิ้นปีนี้ได้มาเมืองไทยแล้วก็ได้กินอาหารไทยเนี่ยคือรู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับ
นี่ไงปลื้มใจนะเราก็ปลื้มใจใช่ไหม เนาะเพราะฉะนั้นทุกสิ้นปีคุณต้องกลับมากินผัดกะเพรา ที่เมืองไทย ได้ไหมฮะ
알겠습니다.
โอเคครับ
และตอนนี้ก็คือแฟนคลับคุณทุกคนก็เตรียมปลูกต้นกะเพรา นะฮะเพื่อรอคอยคุณในสิ้นปีหน้า โอเคไหมฮะ
<laughs> 오케이 ครับ 좋아요. 와, 바질을 다 심으시면 완전 너무 향긋하겠네요.
คือถ้าทุกคนปลูกกะเพราทั้งหมดนี่โอ้โหหอมแน่นอนครับ
ปลูกไหม ปลูกเพราะอะไร ปลูกเพราะคุณเลยนะ เห็นไหมล่ะเอาอย่างนี้ดิ ครับ
제가 바질이 되겠네요.
งั้นเดี๋ยวผมจะเป็นกะเพราแล้วครับเนี่ย
เอางี้ดีกว่าฮะในปี 2025 อยากรู้ว่าคุณคยองซูมีเป้าหมายอะไรในชีวิตบ้างหรืออยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จบ้างฮะ
일단 앨범이 있을 겁니다.
ก่อนอื่นเลยก็จะมีอัลบั้มครับ
그런 후 콘서트가 있을 예정.
และหลังจากนั้นก็จะมีคอนเสิร์ตครับ
그리고 뭐 영화를 1월에 개봉을 하고요.
และเดือนมกราก็จะมีปล่อยหนังครับ
ว้า
그리고 지금 촬영하고 있는 드라마까지 예정이 되어 있습니다.
ว
แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์เตรียมอยู่ครับ
내년엔 아마 보실 게 많으실 것 같습니다.
คือปีหน้าเนี่ยมีอะไรให้ดูเยอะแน่นอนครับ
นี่มีผลงานต่อเนื่องให้ได้ติดตามกันตลอดเลยติดตามไหม ติดตามไหมฮะข้าง หลัง ทุกคนเฝ้ารอติดตามผลงานของคุณนะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตก็คือแน่นอนฮะที่เมืองไทยใช่ไหมฮะต้องมีใช่ไหม
당연하죠.
แน่นอนครับ
ไปไหมครับทุกคน ไปอยู่แล้วพลังแบบนี้นะฮะจะไปกันในคอนเสิร์ตของคุณในปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นปกติที่ถ้าสมมติว่าเข้าสู่ช่วงปีใหม่ จะต้องขอพรให้กับตัวเอง ถ้าสัก3ข้อคุณคยองซูฮะอะไรดีครับที่คุณอยากขอ
저는 일단 건강.
ก่อนอื่นเลยคือสุขภาพครับ
그리고 지금 저를 보고 계신 분들의, 저를 알고 계시고 저를 보고 계신 분들의 행복.
แล้วก็ความสุขของคนที่อยู่ที่นี่ทุกคน คนที่รู้จักผม คนที่มาดูที่นี่กับผมครับ
그리고 하나는 아주 맛있는 음식을 많이 먹을 수 있는.
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือได้กินอาหารอร่อยอร่อยครับ
อ๋อ นะฮะ ซึ่งวันนี้ทุกคนมีความสุขไหมครับ มีไหมฮะข้างหลัง พรคุณประสบความสำเร็จแล้วนะฮะ
자, 이제 소원을 이루어졌습니다.
ตอนนี้ทุกคนมีความ
이루어졌 어요?
ใช่ฮะ ทุกคนมีความสุขมาก
진짜로요?
คุณดูสิฮะว่าทุกคนใบหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม เต็มไปด้วยรอยยิ้มยิ้มฮะยิ้มทุกคนยิ้ม ยิ้ม
<laughs>
ขนาดใส่แมสอยู่ยังยิ้มเลยครับคุณคยองซู นี่ ยิ้มไหม ยิ้ม มีความสุขมาก นะฮะขอให้พรทั้ง3ประการประสบความสำเร็จนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่าอีกไม่กี่วันก็เราก็จะได้พูดคำว่าสวัสดีปีใหม่กันแล้ว อยากให้คุณได้แบบอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆชาวไทยหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ 여러분, Happy New Year.
มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆชาวไทยทุกคนบ้างฮะกับการก้าวเข้าสู่ปี 2025
2025년에 여러분, 저는 2024년이 그래도 굉장히 건강하게 잘 마무리한 것 같거든요.
คือ 2024 ของผมเนี่ยคือมันจบลงด้วยแบบสวยงามมากเลยครับ
저는 여러분들이 2024년에 만약에 감기를 한 3번 걸렸으면 한 번만 걸리는 그런 연도가 됐으면 좋겠습니다.
คือถ้าสมมุติว่าในปี 2024 เป็นหวัด 3 ครั้งใน 2025 เนี่ยอยากให้ติดแค่ครั้งเดียวนะครับ
여러분 건강하셔야 됩니다.
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
아프지 마세요.
อย่าเจ็บป่วยนะครับ
맛있는 거 더 많이 드시고 2025년에.
ในปี 2025 ก็กินอะไรอร่อยๆนะครับ
저도 그러겠습니다.
และผมก็จะทำแบบนั้นเช่นกันครับ
화이팅!
ขอให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จอย่างที่คุณโดคยองซูตั้งใจหวังไว้ฮะและทุกคนฮะส่งเสียงดังๆให้กับคุณโดคยองซู วันนี้บรรยากาศดีมากเลยฮะคุณคยองซูฮะเรามาถ่ายรูปกับแฟนๆของคุณดีไหมครับ มีป้ายคุณด้วยฮะเห็นไหมฮะ
좋아 요.
ใหญ่มากเลยงั้นเชิญเลยครับคุณคยองซูครับทุกคนฮะเตรียมถ่ายรูปภาพหมู่ด้วยกันครับ
제가 이렇게 돌아서 찍나요?
คือให้ผมหันหลังอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
아, 좋 아요. 그러니까 저 이름까지 준비해 주시고
โหเตรียมชื่อผมใหญ่ๆแบบนี้ด้วยอ่ะ
너무 감사합니다, 진짜.
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
자, 여러분 갑니다.
ไปแล้วนะครับ
One two three one two three ได้ไหมฮะช่างภาพได้ไหมครับ one two three ภาพเคลื่อนไหวฮะภาพเคลื่อนไหวนะครับนับ1 2 3ทุกคนเย้พร้อมๆกันนะ one two three เย้ ไม่เอาไม่เอาพูดชื่อดีกว่าโดคยองซูเย่โอเคไหมพี่ถ่ายยังพี่ถ่ายยังอีกทีนึงนะ อีกทีนึงนะ ฮะ
One more time.
one two three โดคยองซูเย่ โอเค
와.
ขอกล้องด้านบนอีกหนึ่งครั้งครับอีกหนึ่งครั้งครับ
한 번 더.
ครับ
อีกรอบนะครับ
갑니 다.
ไปนะครับ
One, two, three.
เย้ เรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
한 번 더. One, two, three.
เย้ สวยงามสวยงามโอเคทุกคนครับส่งเสียงดังๆอีกครั้งครับให้กับคุณโดฮยองซูครับ
감사합니 다.
วันนี้มาแล้วมาเจอกับแฟนๆแล้วคุณก็เตรียมความพิเศษมาให้กับแฟนๆด้วยถูกต้องไหมครับ
준비했죠?
เตรียมแน่นอนครับ
ครับ เห็นบอกว่าเตรียมเพลงมาเป็นพันเพลงเลยให้กับแฟนๆจริงไหมฮะ
<laughs> 1000곡까지는 아니고요. 그래도 제 노래를 마스크까지 포함해서 5곡을 제가 준비했습니다.
ก็ไม่ได้ประมาณไม่ได้ถึงพันเพลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเตรียมเพลงทั้งหมด5เพลงรวมถึงเพลงมาสครับ
여러분 아시는 노래 나오면 같이 따라 불러주세요.
ถ้ามีเพลงที่รู้จักเนี่ยทุกคนร้องพร้อมๆกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับขอยกเวทีนี้ให้กับคุณโดคยองซู
스쳐간 감정들에 무뎌진 밤 아마도 빌어도 돼. 저 별을 갖고 싶은 마음에 맘 닫아둘게. 맘으로만 혼자 빌어도 돼. 그 마음이 눈 보였으면 해. 하늘에 나온 별들처럼. 웃으며 좋습니다. Keep going. 누군가 다가와 주길 바래. I love you. One more time. I love you. 한 번 더. I love you. 뭐라고? Thailand, make some noise! I want somebody. One more time. I love you. I love you, Thailand. 네, 여러분 즐거운 시간 되고 계신가요?
ทุกคนครับเวลานี้ทุกคนสนุกไหมครับ
또 이렇게 오래간만에 태국에서 이렇게 뵈니까 너무 기분이 좋네요.
คือดีใจมากเลยครับที่ได้เจอทุกคนที่เมืองไทยแบบนี้ครับ
저기 뒤에 계신 분들도 잘 보이세요?
คนที่อยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ
다행입니다.
ดีครับ
아, 태국 제가 팬 콘서트를 끝내고 진짜 또 다시 오고 싶다는 마음이 정말 굴뚝 같았어요.
คือผมเนี่ยคือหลังจากจบแฟนคอนที่เมืองไทยแล้วเนี่ยคืออยากจะกลับมาเมืองไทยแบบเร็วๆมากๆเลยครับ
근데 진짜 이게 제가 다음에 뵐 때는 그러면은 콘서트로 뵈려나 생각했거든요.
คือแบบผมก็คิดอยู่ว่าเอ้ยรอบหน้าถ้ามาเมืองไทยเนี่ยมาแบบคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบดีไหมนะ
근데 시암 파라곤 덕분에 또 이렇게 콘서트 전에 제가 와서 또 인사를 드리네요.
แต่เพราะว่าสยามพารากอนเนี่ยครับคือก่อนจะแบบคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบเนี่ยคือได้เจอทุกคนที่นี่คือแบบรู้สึกดีใจมากเลยครับ
제가 지금 드라마 촬영을 하고 있지만 여러분 앨범 준비 열심히 하고 있습니다.
คือตอนนี้คือกำลังถ่ายซีรีส์อยู่แต่ว่าผมกำลังเตรียมอัลบั้มอยู่ด้วยนะครับ
기대 많이 해주시고요.
ติดตามกันได้นะครับ
제가 지금 노래하면서 깜짝 놀랐는데 뒤에 역이 있네요.
คือหลังจากที่ระหว่างที่ผมร้องเพลงเนี่ยคือแบบผมก็ตกใจเหมือนกันแบบข้างหลังมันอยู่ตรงนั้นเหรอ
기차가 지나가요.
มีรถไฟวิ่งผ่านด้วย
그래서 기차 안 사람들이랑 또 이렇게 인사했어요.
เนี่ยก็เลยทักทายคนที่อยู่บนรถไฟอะครับ
저분들은 분명히 뭔지 모르고 그냥 어? 이런 거겠죠?
คือคนพวกนั้นนะคงไม่รู้จักไม่รู้หรอกว่าเนี่ยคืองานอะไรก็คงเอ๊ะอะไร
<laughs> 아무튼 너무 즐겁습니다.
เอาเป็นว่าสนุกมากเลยครับ
네, 여러분들을 다시 또 이렇게 볼 수 있는 오늘이 너무 행복하고
คือวันนี้มีความสุขมากเลยที่ได้เจอทุกคนที่นี่แบบนี้ครับ
여러분들도 오늘 행복하셨으면 좋겠습니다.
อยากให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่มีความสุขนะครับ
날씨가 너무 좋잖아요.
คืออากาศมันดีมากเลยครับ
지금 이 시간 끝나면 이제 저녁 시간인데 오늘 맛있는 거 드시고요.
ก็เดี๋ยวจบงานนี้ไปก็เป็นช่วงอาหารเย็นแล้วก็กินอะไรอร่อยๆนะครับ
저도 맛있는 거 먹겠습니다.
ผมก็จะกินครับ
자, 그러면 마지막 곡 남았는데요.
โอเคก็เหลือเพลงสุดท้ายครับ
아쉽지만 여기서 저는 인사를 드리고
น่าเสียดายแต่ว่าผมต้องขออำลาตรงนี้
다 같이 너무 신나는 곡을 같이 불러주셨으면 좋겠습니다.
แล้วก็มาร้องเพลงสุดท้ายนี้เพลงสนุกด้วยกันนะครับ
여러분, 여러 분,
ทุกคนครับ
팝콘입니다. Make some noise!
처음 만난 그날의 장면 참 나답지 않던 그 떨림 그 표정이 서있던 날 잊은 듯 마음 설레게 했던 예쁜 웃음 봄날처럼 포근한 눈빛 내 맘을 녹였던가 봐. Make some noise! 다 같이 처음 그날처럼 그댈 보면 행복해져 떨림을 잊었던 맘도 터질 듯 설레받지 팝콘 달콤해진 맘이 매일 팝콘처럼 튀는 느낌 달리던 당신의 말도 터질 듯 설레받지 팝콘 다시 한번 소리 질러.
마지막 소리 질러! Thank you, Thailand! 저는 또 금방 찾아오겠습니다.
ผมจะกลับมาในเร็วๆนี้นะครับ
ขอบคุณครับ 네, 마지막으로 사진 찍는 시간이 있나요?
ครับเรามีถ่ายรูปกันอีกไหมครับ
네, 그러면은 저는 여기서 인사드리고요, 여러분.
งั้นเดี๋ยวผมก็ขออำลาตรงนี้
여러분들에게 사진을 찍어드릴 시간을 드리겠습니다.
งั้นก็ผมให้เวลาตรงนี้ให้ทุกคนถ่ายรูปผมนะครับ
One, two, three!
감사합니다.
ขอบคุณครับ
여러분, 금방 찾아올게요.
ทุกคนครับเดี๋ยวผมกลับมานะครับ
또 봐요.
เจอกันครับ
ขอบคุณครับ 안녕. 바이바이. Merry Christmas!